วันนี้มาทำขนมให้เจ้าตัวแสบเหมือนเดิมค่ะ ไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เป็นสูตรคนตุรกีนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สูตรตุรกีเนี่ยมันจะทำง่าย ง่ายถึงง่ายที่สุดเลยแหละบอกเลย เพราะฉะนั้น ไม่ต้องเครียด ไข่ไก่นะคะ 4 ฟอง เบอร์ 2ไว้ เอาออกมาจากตู้เย็นไหมมีนาเอาออกมาจากตู้เย็นเลย จะอุณหภูมิห้องก็ได้ เดี๋ยวเราจะปั่นนะคะ ให้ไข่กับน้ำตาลเนี่ยเขาขึ้นฟูขาวเลยแหละ น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งถ้วยตวง ตามสูตรนะ สูตรเป๊ะเขาใส่1ถ้วยตวง แต่มีนาตัดออกค่ะ เพราะว่ามีนาคิดว่าบ้านมีนาไม่ทานหวานขนาดนั้นนะ คนตุรกีเขากินหวานกันไง เคยทำเค้กใส่น้ำร้อนเปล่า ตัวนี้แหละเค้กใส่น้ำร้อน เดี๋ยวเราจะตีนะคะ ด้วยหัวตีตะขอนะ หรือไม่เป็น stand mixer ก็ได้ค่ะ ก็คือที่ตีมือถืออะปั่นให้ไข่กับน้ำตาลทรายเนี่ยค่ะ ขึ้นฟูขาวเลย เสร็จแล้วค่ะ ปั่นจนเป็นครีมขาวแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะ เครื่องตีเนี่ยไปซื้อกันมา บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ไม่แพงค่ะ ถูกๆมีเยอะ มีน้ำใส่น้ำเดือดนะ 2 ช้อนโต๊ะนะ เนี่ย 1แล้วนะ 2แล้วนะ แล้วก็จะใส่ น้ำมันพืชค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันพืชใช้ดอกทานตะวันนะ ใช้ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำมันปาล์มอ่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้ว เราจะผสมให้เขาเข้ากันนิดนึง แบบนี้ พอเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งค่ะ คนตุรกีเขาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ เขาไม่ใช้แป้งเค้ก ใครอยากใช้แป้งเค้กใช้นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์1ถ้วยตวง นะคะ แต่ว่ามีนาจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปด้วยนะคะ1ช้อนโต๊ะเพื่ออะไร แป้งข้าวโพดเนี่ยมันจะทำให้ไอตัวเค้กมีความ ยืดหยุ่นขึ้น ผงฟูค่ะ2ช้อนชา และอย่าลืมใส่วานิลาลงไปด้วยนะคะเผอิญวานิลามีนาหมด มีนาก็เลยไม่ได้ใส่นะ ร่อนค่ะ ร่อนแป้งทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ตะล่อมทุกอย่างให้เข้ากัน ตอนนี้อุ่นเตาอบแล้วนะที่ไฟ 170 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ก่อนล่วงหน้าแล้ว10 นาที เรียบร้อย ก่อนที่เราจะปั่นนะคะ เราทำอย่างนี้ก่อน เอาอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็ปั่นแป๊บหนึ่งค่ะ ให้แป้งเขาเข้ากันนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ปั่นแป๊บเดียว เสร็จ ปั่นแป๊บเดียวค่ะ อย่าปั่นนานเดี๋ยวเค้กเหนียวนะคะ เสร็จแล้ว ปาดเค้กข้างล่างขึ้นมาดูนะคะ แบบนี้นะคะ เนื้อเค้กจะได้แบบนี้ มันคือเค้กไข่นั่นแหละ เดี๋ยวเราเทใส่ถาดเลยนะคะ ถาดเตาอบเลยล่ะค่ะ ธรรมดาธรรมดา เพราะว่ามีนาไม่ได้ทำให้เขามีความสูงนะ เทเค้กลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลี่ย แล้วก็ อบที่ไฟ 170 องศานะคะ นี่นะคะ มีนาใช้ที่ปาดเค้กนะ ปาดแบบนี้ ปาดค่อยๆปาดค่ะ ปาดให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัดใช่ไหม อย่าให้หนา เดี๋ยวอบเลยค่ะ ไฟ 170 นะคะ มีนาซักผ้าอยู่นะ จะได้ยินเสียงซักผ้านะ ขี้เกียจหยุดเครื่องอ่ะ ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราอบนะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ ไปค่ะ ระหว่างรออบนะคะ มีนาจะปั่นครีมรอเลย ครีมตอนนี้คนตุรกีเขานิยมใช้พุดดิ้งนะคะ ใช้พุดดิ้งอะไรก็ได้ มีนาใช้พุดดิ้งกล้วยนะ 125 กรัมนะคะ แล้วก็จะใช้วิปปิ้งครีมผงนะคะ ใช้หมดเลยแล้วกัน 140 กรัม มีนากะไม่ถูกอะนะ ตัวเนี้ย ข้างกล่องเขาจะเขียนว่า 140 กรัมนะคะ ใส่น้ำ 300 ml เพราะฉะนั้น ใครจะตีวิปปิ้งครีมแบบไหนทำก็ได้นะคะ แต่ขอแนะนำให้ใช้วิปผง เพราะวิปผงเนี่ยเนื้อมันจะแข็งกว่า มันจะไม่ละลาย เพราะฉะนั้นมันจะง่ายสุดแล้วอะปกติแล้ววิปปิ้งครีมที่มันเป็น dairy cream อะค่ะ มันละลาย ตัวนี้มันไม่ละลายไงอ่ะอันนี้คือวิปผงนะคะ แล้วก็ตัวพุดดิ้ง เดี๋ยวนี้เมืองนอกเขานิยมแบบนี้นะ เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าข้างในนี้มันมีน้ำตาลอยู่แล้ว นมนะคะ เขาบอกให้ใช้ 300 ml แต่ว่ามีนาจะใช้แค่ 200 200 250 มีนาจะตีให้มันแข็ง นี่คือเคล็ดลับเลยนะ เพราะว่าคือถ้า 300 เลยมันอาจจะนิ่มก็ได้ มีนาก็เอาแค่อ่ะ 200 220 ไม่มีอะไรตายตัวนะจ๊ะ บอกเลยว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์ ตัวนี้นะคะ มีนาใช้ 220 ml ใส่ลงไปเลย ตีเลยค่ะ ตีให้ขึ้นฟู ก่อนตีคนก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมันฟุ้ง นะคะ สูตรต่างชาติมันทำง่ายใช่ไหม นี่ไง อ้าว ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาจะละลาย เขาจะอะไรหรือเปล่า ใช้ครีมผงค่ะ ผสมพุดดิ้ง พุดดิ้งผง เมืองไทยมีทุกอย่างนะ อยู่แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันขายที่ไหนเท่านั้นเองนะคะ เป็นกลิ่นเป็นรสกล้วยด้วย ขอโทษนะ เป็นรสกล้วยด้วย ใครชอบพุดดิ้งรสไหน ใช้พุดดิ้งรสนั้น ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำตาลในตัวของมันอยู่แล้ว มีนาถึงได้ลดน้ำตาลในเค้กลง เดี๋ยวหาพลาสติกปิดนะคะ แล้วก็เอาไปรอในตู้เย็นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ระหว่างรอเค้ก อบมา 12 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะคว่ำเลย คว่ำกระถาด หาถาดก่อน นะคะ เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะ เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ว่าเราจะเอาด้านไหนขึ้นนะ ช่างมันเถอะนะคะ ด้านไหนก็ได้แล้วแต่เรา มีนาจะตัดแบ่งเป็น4เส้นนะคะ ตัวเนี้ยของมีนามันได้ 30 เซน นะ มีนาก็เลยจะแบ่งเป็นเส้นละ 7.5 เซน นี่นะคะ เราก็จะแบ่งเป็น เราก็สามารถแบ่งได้1 2 3 4นะ เดี๋ยวเราจะม้วนเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เย็นมาก เราจะทาแยมก่อนนะคะ มีนาจะใช้แยมสตรอเบอรี่ ที่มีนาทำไว้เองแบบนี้ นี่คือแยมสตรอเบอรี่นะ เราจะทาให้ทั่ว ก็คือจะใช้แยมตัวไหนก็ได้ค่ะ จะพอหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แล้วนะคะ มีทั้งแยมสตรอเบอรี่ แยมเบอร์รี่เลยนะ มีนาทำหมด แล้วเราก็จะใส่ครีมลงไปค่ะ ครีมเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะปาดนะคะ ให้เขาเท่าๆกันเนาะ แบบนี้ ใส่ลงไปหนาๆหน่อย ปาด คราวนี้นะคะ เราจะมาถึงคราวที่เราเละกันแล้วนะ เพราะว่าเราจะ ปาด เอ้ย เราจะม้วน มีนาตัดนี่ออกนิดนึงนะ เพราะว่ามีนาจะเอาตัวนี้ทำเป็นฐาน นะคะ เราก็จะม้วนค่ะ เนี่ยอันแรกมันก็จะเป็นแบบนี้ ม้วนไปก่อน นะคะ อันนี้เลยนะ คือตัวครีมเนี่ยค่ะ จะได้หนาๆแบบนี้เลย ซึ่ง แต่ก่อนอื่นนะ เราควร แช่ตู้เย็นนะคะ ให้เขาเซ็ตตัว แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรแล้ว เดี๋ยวมีนาก็จะรัด แล้วก็แช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัว เดี๋ยวเราก็มาแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าเค้กกันอีกต่างหากเนาะ มีนาเอาครีมที่เหลือนะคะ มาปาดข้างหน้า เพราะว่ามันเหลืออยู่นิดเดียว ก็เลยเอามาปาดซะเลย แบบนี้ นะคะ ก็เอาแบบเนี้ย เอาง่ายๆเลยค่ะ เอาช้อนปาดก็ได้ นี่ ปาดง่ายๆนะคะ เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราเอาแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทานได้เลยจ้า เคล็ดลับนะคะ ก่อนที่เราไปแช่ตู้เย็น ถ้าใครมีตัวรัดเนี่ยนะ รัดมันเอาไว้ค่ะ รัดไว้หน่อยนึง เขาจะได้อยู่ทรง ทรงเขาจะได้แน่นๆ เนี่ย รัดไว้แบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวเอาพลาสติกแรปไว้ค่ะ ถ้าครีมเขาจะได้ไม่แห้ง แล้วก็ พอลูกมามีนาก็แต่งเค้ก ก็ตัดเลย ตัดเสิร์ฟเลย ลูกใกล้มาแล้วก็ตามนั้นเลยค่ะ แบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นนะคะ มีนาก็ตกแต่งเค้กนะคะ สไตล์บ้านๆเลยก็คือเอาตัวใบมิ้นท์เนี่ยนะคะ ใบ สะระแหน่เนี่ยมาวาง เดี๋ยวมีนาจะตัดให้ดูนะ